เฒ่า
จ้า
กินกาแฟแล้วไปหาซื้อของ ซื้อแนวนั้นแนวนี้มาหาถ่ายคลิปแหน่เด้อ
ซื้อหยังแน่ล่ะ
ซื้อปลา
ปลานิ่นบ่
ซื้อปลานิลมานึ่ง ซื้อบักหุ่งมาไว้ท่าตำ ซื้อผัก แนวมันนึ่งใส่ปลาแซ่บ มานึ่ง
นึ่งให้ลูกสาวกิน
ให้ลูกสาวกินลูกสาวมา
นี่แหละพี่น้องสาเหตุที่ท่านประธานมักเลาะก็ได้ ยายแดงแล้วใส่ดีดี ท่านประธานก็บ่ปฏิเสธเพราะเราก็มักเลาะไปอีหลีของเรานั่นล่ะ
สิฟ้าวไปละฟ้าวมา หาเฮ็ดเวียกแนวใหม่
จ้า ครับ นี่ครับถ้าท่านประธานมาที่ตลาดก็จุดแรกที่มานะครับโต๊ะเนื้อกำนันโกดอนเขือง สาขาดอนเขืองเจ้าเก่าครับพี่น้องครับ ก็สิ้นสดๆครับเมื่อนี้คุณนะปาตัว
เอา
โอ้โห
มีจานมีจานออกไปนะ
ปาคือขายดีครับแต่อีพ่อ
โปรโมชั่นพิเศษมานี่
เนื้อสวย
โอ้สดๆเลยครับพี่น้องครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อันหนึ่งกิโลได้อข่อยเด้อ พี่พ่อครับกิโลหนึ่ง
อ่ากิโลนะ
ครับผม จ้า
หอยล้นหอยล้นหอยล้น ทั้งหมดใส่เลือด
ครับ เขียงเนื้อในตำนานครับพี่น้องครับ ของบ้านดอนเขืองของเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ ครับอยู่ที่ข้างธกสครับพี่น้องครับติดถนนใหญ่เลย
ค่ะมาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้จัดโปรโมชั่นสองร้อยยี่สิบค่ะ
ปาโถ
สองร้อยยี่สิบ
ปา
ทั้งวันวันนี้
โถ โอ้
ทั้งวันเลยค่ะ
สองร้อยยี่สิบ
โห
วันนี้วันเดียว
โปรโมชั่นบ่ครับมื้อนี้
งาน
ปา สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องครับ
มีมีมีค่ะมีมีทุกอย่างเลยค่ะ
หนึ่งกิโลครับ ก็ซื้อหลายตำบลตัวแสนหมื่น
ค่ะมาอยู่หลายตำบล
ตำบลตั้งคน
จ้า
แจกพี่ให้แจกอยู่
แจกยังแจกบ่
แจกพี่ให้แจกนะ
ครับ
อ่ะขอบใจขอบใจได้หลาย
ครับ
แล้วแล้ว
ตลาดสดตลาดสดบ้านข่อยครับพี่น้องแม่ค้าคนงามมาซื้อนั่นครับ
นี่ยัง
แครอทแครอท
แครอทเอาเท่าไหร่คะ
ฟักทอง
ฟักทอง
บักเอือบักเอือ
ยังหน่วยหนึ่ง
จ้า
โอ้ยแม่หน่วยอยู่แบบนี้
เออ
พ่ออยู่บ่
พ่อครับพ่อเอาเลยครับผมได้มะละกอสองลูก
มะละกอสองลูก
จุดพีคท่านประธานครับพี่น้องผักหอมยี่สิบบาทจ้ะ ข้าวคั่วหนึ่งถุง
ทุกวัน
เป๊กน้ำแน่ครับยี่สิบบาท
นี่แหละครับ
เดี๋ยวจะเป็นจักบาทเนาะ
เป็นห้าสิบนาทีครับผม
จุดพีคท่านประธานก็ไม่ร้านนี่แหละครับพี่น้องครับพูดอะ เอ้ย
ฟาด
ผักต่างๆมะละกอ
ไปรถลองหาถาว่าซั่น
หอม จ้า
ไปแต่เช้าจนสวย
<laughs>
สมว่ามักไปคักเนาะเจ้าเนาะโอ้ย
เนื้อด้วย
ได้ครบทุกอย่างแม่นบ่
ครับเนื้อด้วยหนึ่งกิโล
อืม
แล้วก็ปลา
ปลาหนึ่งตัว
จ้า
ได้ฮอดหัวอาหาร
อาหารปลา
ถังฉีดยา
กล้องพ่นยาแบบมอเตอร์ ปลาหนึ่งปลานิลยักษ์พี่น้องตัวบ้าไป
เดี๋ยวแล้วเฮาสินึ่งจ้า สินึ่งปลาก่อนให้มันอันนั้นก่อนจั่งสิเอาผักจั่งสิเอาผักใส่ทีหลังจ้า เอาปลาไว้ให้มันเปื่อยซะก่อนมันตัวใหญ่
จ้า
ตามด้วยผัก